สวัสดีครับ ผมแอดเลียบด่วน วันนี้จะพาท่านมาพบกับบ้านที่อยู่แล้วอายุยืนครับ บ้านหลังนี้อยู่เลียบด่วนซอยรามอินทรา สามสิบสี่ ที่ดิน เก้าสิบสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปดสิบ ตารางเมตร สุดยอดบ้านจากนวัตกรรม SCG HEIM สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หลังนี้มาพร้อมกับที่จอดรถในร่ม สอง คัน พื้นคอนกรีตสแตมป์ โซนด้านหลังพบกับพื้นที่สีเขียว ทำให้บรรยากาศร่มรื่นสบายตาครับ ใครที่ชอบทานกล้วยหลังนี้เราแถมต้นกล้วยให้ด้วยนะครับ ต่อไปจะพาไปดูภายในบ้านตามผมมาครับ จุดแรกเราจะพบกับห้องรับแขกโล่งขนาดใหญ่ บ้านหลังนี้พอเราเข้ามาปุ๊บรู้สึกเย็นมากเลยครับ แม้ยังไม่ได้เปิดแอร์ก็ตาม มีโซนทานอาหารพร้อมโต๊ะกินข้าว ห้า ที่นั่ง ภายในบ้านมีแพนที่พร้อมเคาน์เตอร์บาร์ขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับสายปาร์ตี้ หรือจะนั่งจิบกาแฟยามเช้าก็ได้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมพามาดูส่วนอื่นๆของบ้านกันครับ ตรงนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ เราสามารถปรับเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานก็ได้นะครับ ได้แสงธรรมชาติอย่างทั่วถึง หรือจะใช้เป็นห้องเรียนรู้สำหรับเด็กๆก็ได้เช่นกัน มาครับ ผมจะพามาดูความลับที่ทำให้คนที่อยู่บ้านหลังนี้อายุยืน ด้วยระบบ Airflow ของ SCG HEIM ที่จะช่วยเติมอากาศบริสุทธิ์ให้กับบ้านทั้งหลังครับ เป็นนวัตกรรมเฉพาะของ SCG โดยจะมีระบบกรองอากาศถึง สาม ชั้น คือกรองอากาศ กรองกลิ่น กรองฝุ่น กรอง PM สองจุดห้า โดยจะดูดอากาศจากภายนอก ผ่านเครื่องกรอง แล้วส่งไปยังห้องต่างๆของตัวบ้าน พร้อมกับดูดอากาศที่ใช้แล้วทิ้งออกไปภายนอก หมดปัญหาเรื่องฝุ่นภายในบ้าน บอกลาภูมิแพ้ได้เลยครับ สะอาดขนาดไหน ผมทดสอบให้ดูเลยครับ อีกหนึ่งความพิเศษคือใต้บ้านจะมีช่อง service ครับ สามารถลงไปซ่อมได้ทุกระบบงาน ระบบประปาไฟฟ้าทำไว้อย่างมีมาตรฐาน ประตูหน้าต่างที่นี่เป็นระบบเก็บเสียง กันได้ขนาดไหน ผมเทสให้ดูครับ ต่อมาเป็นห้องน้ำชั้นล่าง รองรับการใช้วีลแชร์ของผู้สูงอายุ พร้อมจุดยึดจับต่างๆ สำหรับคนที่ชอบทำอาหาร เรามีครัวให้ถึงสองครัวครับ ทั้งครัวฝรั่งขนาดใหญ่ พร้อมฮูดดูดควัน ออกมาด้านนอกจะเป็นครัวไทย ใครอยากจะทำผัดกะเพราเชิญทางนี้ กลิ่นไม่รบกวน บ้านหลังนี้มีห้องแม่บ้านด้วยนะครับ พร้อมห้องน้ำส่วนตัว เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ชั้นบนครับ พามาดูห้องนอน master กันครับ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ เน้นใช้แสงธรรมชาติ กลางวันแทบไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับ ตรงนี้เป็นโซนแต่งตัว ถัดมาเป็นห้องน้ำครับ แยกส่วนเปียกแห้งชัดเจนครับ มาดูอีกสองห้อง ห้องนอนที่สองใหม่มาก แทบไม่ได้ใช้งานเลย ห้องโปร่งโล่งสบาย แสงธรรมชาติทั่วถึง เหมาะสำหรับเป็นห้องนอนเด็กๆ เพราะแสงจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางสมอง มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน ความพิเศษของห้องน้ำ เอส ซี จี คือเขาจะใช้ห้องน้ำที่สำเร็จรูปทำมาจากโรงงานเลย ได้มาตรฐาน หมดปัญหาการรั่วซึม และสามารถ service ได้ทุกจุดครับ มาห้องนอนที่สาม ใหญ่พอสมควร เรียกว่าห้องนอนบ้านหลังนี้เพียงพอกับสมาชิกทุกคนในครอบครัวแน่นอนครับ นวัตกรรมการใช้ชีวิตที่ลงตัวนี้ชอบกันไหมครับ ผมจะสรุปข้อดีให้ฟังครับ บ้านนวัตกรรมจาก เอส ซี จี HEIM ทำเลดี ไม่มีค่าส่วนกลาง สภาพดีพร้อมอยู่ สนใจบ้านหลังนี้มาดูบ้านกับผม แอดเลียบด่วนได้เลยนะครับ
Exclusive Asset มืออาชีพซื้อขายบ้านแบรนด์คฤหาสน์หรูโดยเฉพาะ